안녕하세요 우리는 SEONSU NAMJA입니다 วันนี้ก็อยู่กับช่วง SEONSULOG เช่นเคยนะครับแต่มาเปิดที่แปลกๆนิดนึง เรามาเปิดในร้านคาเฟ่เลย เพราะนี่ก็เป็นคาเฟ่ของ วี กับฟอนต์จาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเอง บรรยากาศจะเป็นยังไงอะไปรับชมกันเลย Let's go.
สวัสดีครับ ซอนซูอยู่ที่ร้าน My Heaven นะ นี่เป็น X Stand ของงานงานนี้ นี่เป็น standee หัวโตๆน่ารักน่ารักของงานงานนี้นะครับ เข้าร้านมาเป็นบริเวณซ้ายมือก่อนนะครับ เห็น Post-it มากมายเลย ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ Post-it อวยพรวันเกิดนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่คาเฟ่วันเกิด แต่นี่เป็นคาเฟ่ครบรอบ สี่ ปีนะครับ ของคู่ที่มีโมเมนต์มากที่สุดใน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สอง เฮ้ย ไม่สิ อาจจะมากที่สุดของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เลย นั่นก็คือ วี กับฟอนต์นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็น Post-it อวยพรครบรอบ สี่ ปีนั่นเองนะครับ ถัดมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่พลาสติกลายน่ารักน่ารักนะ มีรูป fan art มีรูปธรรมดารูปเซลฟี่รูปมากมายเนี่ย ติดกิฟต์อยู่นะครับ นี่ไงห้อยน่ารักมากๆ เป็นบริเวณเก้าอี้นั่งนะ ตรงนี้เป็นบริเวณขวามือเมื่อเดินเข้ามาจากทางร้านนะครับ ถ้าตกใจว่าร้านมันโล่งเนี่ย คือทางเราเนี่ยไม่ได้ดีลกับทาง staff หรือว่าดีลกับทางร้านไว้นะ แต่ทางซอนซูเนี่ยมันมาคาเฟ่ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้านั่นเองนะครับ เวลาที่ร้านเปิดมาเข้าเรื่องต่อเนี่ย ด้านบนก็จะเป็นรูปที่ห้อยอยู่บนเชือกติดกับกิฟต์ไว้นะ เป็นโมเมนต์ของทั้งคู่ที่น่ารักมากๆเลย ด้านล่างก็จะเป็นโมเมนต์เช่นกัน ก็จะเป็นที่ Official ปล่อยมาหรือที่ทั้งคู่โพสต์เองเนี่ย มันก็จะน่ารักและก็ Exclusive เข้าไปอีกนะ หรือจะเป็นรูปนี่อย่างเช่นตรงนี้รูปจาก Two Shot เนี่ย เป็นรูปเมื่อนานมาแล้วก็คือน่ารักมากๆเลยสำหรับคู่ของ วีกับฟอนต์นะ ซึ่งก็ผ่านมา สี่ ปีแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นงานแบบงานอาร์ตบ้าง มีชื่อ วี กับฟอนต์เป็นบริเวณบันได ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ fan art นะ แต่เป็นชื่อของนิยายของ วี กับฟอนต์ ด้านล่างสุดเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันจะเป็นชื่อของงานงานนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นงานแบบงาน canvas นะครับ เรียกว่าสวยมากๆจริงๆนะ ก็ชื่อของงานงานนี้เนี่ยบอกแฮชแท็กก่อนนะครับ ดับเบิลยู เอฟ โฟร์ years underscore the journey นะครับ หรือว่าเขามีชื่อไทยด้วยนะ ชื่อไทยของเขาก็คือกาลครั้งหนึ่งสี่ปีมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณบันได ซึ่งเราจะถ่ายซิกแซกขึ้นไปขึ้นไปนะ ก็คือคนถ่ายเนี่ยเขากำลังเดินก้าวซ้ายขวาซ้ายขวาแหละ ก็จะเป็นรูปที่แคปมานะ เป็น behind the scene เบื้องหลังหรือรูปจาก เอ็ม วี นะครับ หรือว่าถ้ารูปจาก ไอ จี เนี่ยก็ที่บอกว่าจะ exclusive กว่านี้อีกนะครับ รูปริมชายหาด เซตริมชายหาดเนี่ยคือดีมากๆจริงๆนะ ก็ ไอ จี ของทั้งคู่ก็ถ้าเป็นของ V เนี่ยก็จะเป็น วี ดอท บี เอ็น เค โฟร์ตี้ เอท Official ส่วนฟอนต์จะเป็น font ดอท บี เอ็น เค โฟร์ตี้ เอท Official นะครับ รูปจาก Two Shot เนี่ยทั้งคู่ก็จะนัดใส่ชุดเดียวกันมาบ่อยๆนะ หรือว่าทั้งคู่ก็ติดเซมบัสึเดียวกันบ่อยๆ นี่ก็จะเป็นรูปจาก Two Shot ในตำนานเช่นกัน เราจะขึ้นสู่ชั้นสองกันละ ตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องสี่เหลี่ยมนะ แสงสีกำลังพอดีเลย ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นรูปเซตจาก ไอ จี นะครับ น่ารักน่ารัก ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ดับเบิลยู อี อี นะ บนเก้าอี้เนี่ยก็มีหน้าน้องน่ารักน่ารัก ส่วนบริเวณโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นรูปของวีกับฟอนต์ มีทั้งแบบการ์ตูน แล้วก็รูปที่ถ่ายด้วยกันนะครับ ตรงนี้อีกข้างหนึ่งอ่ะ เอฟ โอ เอ็น ดี นะ ฟอนต์นั่นเอง ตรงนี้เราซูมเข้าไปบริเวณชั้นวางนะ ถัดมาเป็นบริเวณขวามือเนี่ยจะหนักไปทาง fan art นิดนึงนะครับ ถัดมาจะเป็นอีกห้องนึง นี่ไงครับที่ผมบอกเซตที่ดีสุดเนี่ยก็คือเซตที่ทั้งคู่ไปถ่ายที่ริมชายหาดนะ เป็นเซตที่เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นรูปที่ทั้งคู่เนี่ยแอบถ่ายด้วยกันได้แหละ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นบริเวณชั้นวางนะ ถัดมาก็จะเป็นลูกโป่งมี Post-it แอบแปะเนียนๆไว้อยู่ด้วยนะครับ V จะต้องเป็นสีน้ำเงิน ส่วนฟอนต์เนี่ยจะเป็นสีเงินนะ ก็สำหรับคาเฟ่นี้เนี่ย V กับฟอนต์ก็ได้เห็นแล้วนะครับ เพราะว่ามีแฟนคลับเนี่ยไปถามที่งานไฮทัชเรียบร้อยแล้วนะ ก็ทั้งคู่เห็นแล้วแต่ timing มันตรงกันก็เลยทำให้ทั้งคู่ไม่มีเวลามาพอดีนะครับ ก็เสียดายเช่นกันนะ และก็สุขสันต์ครบรอบ สี่ ปีเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปการ์ตูนนะครับ แล้วก็อีก มุมหนึ่งเนี่ยบริเวณต้นไม้สีขาวๆเนี่ยก็จะเป็นรูปของโมเมนต์ของทั้งคู่นะ แอบมีความเกรียนมากๆเลย นี่ก็จะเป็นรูปตอนที่แบบรายการเนิ่นนานมาแล้วเลยนะ มาเล่นเกมด้วยกัน นี่ก็จะเป็นรูปขนาดใหญ่นะครับ เป็นรูปของวี ส่วนอีกมุมนึงเนี่ยขวามือก็จะเป็นรูปของฟอนต์นั่นเอง นี่ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ผมสั่งนะคะ สตรอเบอรี่ลาเต้ และก็จริงๆอ่ะมันจะเป็นคอฟเฟอร์วันนี้ แต่ว่าผมกินเป็นเค้กแทน นี่ก็จะเป็น giveaway บนสุดเนี่ยผมเลือกลายนี้มาก็จะเป็น cup sleeve นะครับ มันมีอีกลายหนึ่งด้วยนะ และก็มีรูป fan art มากมาย ครบรอบ สี่ ปี มีชื่อของงานงานนี้ แล้วก็มีของอีกมากมายเลย รวมถึง photocard fan-made อะไรมากมายของวีกับฟอนต์สลับกันไปนะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศคาเฟ่ของ V กับฟอนต์จาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เรากลับมาปิดที่ห้องเดิมเลย ก็เหตุผลที่ห้องนี้ยังว่างอยู่ก็เพราะว่าเราเนี่ยมาตั้งแต่ร้านเปิดคือเวลา เก้าโมงเช้านะ นี่เป็นเฉลย ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝาก กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทาง SEONSUNAMJA ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ ชีคึมกาจี SEONSUNAMJA 입니다 อันยอง